มาฟังโหวตให้ลิซ่ามีชื่อเข้าชิงรางวัล Best Kpop จากงาน MTV Europe Music Awards 2022 ซึ่งลิซ่าค่ะกลายเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกในสาขานี้ ถูกนำเสนอชื่อเข้าชิงเป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกัน
สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาดูสาวลิซ่าลลิสามโนบาลสาวน้อยคนไทย หนึ่งในสมาชิกวง blackpink ศิลปินชื่อดังระดับโลก ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะ กับซิงเกิลเพลงลลิสาที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 10 กันยายนในปี 2564 ที่ผ่านมา ด้วยจำนวนการดูสูงที่สุดค่ะ 73.6 ล้านครั้ง โดยสถิตินี้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ Guinness World Record 2022 ทาง Guinness Book มีการประกาศข่าวบันทึกชื่อลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงสุดบน YouTube ใน 24 ชั่วโมงแรก ยอดการดูมากกว่า 73.6 ล้านครั้งกับซิงเกิลเพลงลลิสา ล่าสุดนะคะ ทางลิซ่าได้สร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัล Best Kpop บนเวทีงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปิน K-POP คนเดียวที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้กับเพลงลลิสาสดๆร้อนๆเลยนะคะลิซ่าได้รับการเสนอชื่อรางวัล Best Kpop อีกครั้งหนึ่งกับเวที MTV EMA 2022 สาขา Best Kpop อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งลิซ่าค่ะได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยวคนเดียวในสาขานี้ ที่ถูกนำเสนอ 2 ครั้งติดต่อกันในปี 2021 และคว้ารางวัลนี้มาได้ และในปี 2022 โดยวิธีการโหวตก็ง่ายมากๆค่ะ ตามที่ทุกคนได้ดูกันเลย คือเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ ก็จะมีโหวตในสาขาต่างๆ แล้วทุกคนค่ะก็กดเลือกสาขา Best Kpop ก็สามารถโหวตได้ตามใจเลยค่ะว่าสามารถอยากโหวตให้วงไหนกรุ๊ปไหนกันบ้างโหวตได้ทุกๆ 10 วินาทีค่ะโหวตได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด วิธีการโหวตก็คือง่ายนิดเดียวค่ะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ากับวิธีการโหวตที่ง่ายมากๆค่ะ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ